โอ้โหมีพิซซ่าแล้วนะพิซซ่าหมดแล้วมั้งแนี้โอ้ยขายล็อแล้วมีโค้กด้วยมีไก่มีไก่ด้วยนะมีโค้กด้วยมไก่มามีฮิวฮะเม้าเม้าก็ออกมาเด้ดิเยอก้าออก้า ต้องถามปะเนี่ยถาได้แต่หางกันนเน่างม่ได้าคุน่าระยะค่อตรงนี้ถามน้าระยะ้ปยากเลยอะต้องบอกว่าังหมตัวเหนียวมากตอนนี้เหงื่อเต็มไปหมดคยงัวเรามาอบแ่ัเลยั้โหเกียนนี้ครอบตัวเราทั้งรุ่นทั้งครอบเลยามมครอบร่นวิสัยนดีมากที่จะไล่ ทางนี้ทางนี้โอ้โหขอนามานะคะทางนี้ไม่น่เ้กันยไม่ได้อะหุแมเราบอกแล้วต่อมีเดียกลุ๊ปนะคะภาพยนตร์มองม เราจะไม่ให้หาเราตอย่ากว่าพี่ทุกคนยาวๆเอาขึ้นลูกฟ้าก็เลยนแต่ว่าเราพี่จะเบี่ย ไม่เพราะเดี๋ยวไปอารนแล้วกลับนะครับไันนี้ปะคันหลัันนี้ป่ะคันไหนันนี้ใช่้หอพระาันรชาขึ้นอันนี้นงครับอันนี้อันนี้นอ w o <laughs>